หลังจากน้ำลดไป เนี่ยข้าวที่เหลือ ทางนี้เหลือส่ำนี้ ส่วนทางหน้านี่ตาย เพิ่นก็พา หว่านข้าวใหม่ไถหว่านใหม่ ซุมตายก็ไถหว่านใหม่ ปัญหาของชาวนา แต่ฝั่งทางนี้นี่บ่ตาย แต่ผลผลิตก็สิบ่ส่ำเก่าดอกนี่ มันบ่ตายก็ได้ ของเขาก็สิบ่ใหญ่ ใครแต่ว่ามันถอกแล้ว ไถหว่านใหม่แล้วสูบน้ำออก หว่านใหม่เลย ทางไกลก็เหลือแหน่บ่เหลือแหน่ แต่ของนี้หว่านใหม่แล้ว ทำการหว่านใหม่ แสดงว่าหว่านเป็นข้าวนาปัง ข้าวนาปัง หว่านข้าวนาปัง เฮ็ดนาปีละสามเที่ย คันน้ำท่วมก็อีก เพิ่ม เพิ่มไปอีก เพิ่มทุนไปอีก ราคาข้าวก็ สิสูงสิต่ำก็บอกบ่ถูกแต่ว่าหั้นลงทุนไปแล้ว สิได้น้อยได้หลาย หว่านแล้วอันนี้หว่านแล้วไร่นี้หว่านแล้ว ฝั่งทางนี้บ่ตาย คนละฝั่งทางคนละฝั่งถนน แต่ทางนี้บ่ตาย ทางนี้เหลือ พอได้เก็บเกี่ยวอยู่ทางนี้ เริ่มถอกแล้ว แต่ว่าสิได้ผลผลิตส่ำใดบ่รู้มันอาจจะเป็นท่วมมัน ท่วมมันบ่ได้ผลผลิตดี ต้องรอเบิ่ง ช่วงเก็บ เกี่ยวผลผลิต ว่าสิได้ส่ำใด นาคนละเจ้า แต่เจ้าทางนี้ตายทางนี้บ่ตาย อ่ะ เอาส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณที่ ช่วยกันเบิ่งขอบคุณหลายๆเด้อ